โครงการออมสิน อาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชน ธนาคารออมสินมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในระดับฐานรากให้กับกลุ่มลูกค้า ผู้ประกอบการรายย่อย กลุ่มชุมชน และวิสาหกิจชุมชนที่กระจายอยู่ทุกท้องที่ทั่วประเทศ ด้วยการสนับสนุนงบประมาณให้กับวิทยาลัยเทคนิคแพร่ และให้นักเรียนนักศึกษานำความรู้ นำเทคโนโลยีมาช่วยสนับสนุน ช่วยชุมชนสามารถดูแล ซ่อมแซมเครื่องมือในการประกอบอาชีพ ต่อยอดการสร้างผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชน ดังคำกล่าวที่ว่า เสริมความรู้ สร้างอาชีพ พัฒนาเศรษฐกิจชุมชน โดยมีธนาคารออมสินภาคเก้า ธนาคารออมสินเขตแพร่ วิทยาลัยเทคนิคแพร่ ร่วมกันคัดเลือกชุมชนเป้าหมายระดับตำบล และกำหนดหลักสูตรตั้งแต่การฝึกอบรม โดยเริ่มต้นในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยเทคนิคแพร่เข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อม และแนวทางการดำเนินงาน ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ จากนั้นวิทยาลัยเทคนิคแพร่ ร่วมกับธนาคารออมสินภาคเก้า ธนาคารออมสินเขตแพร่ ลงพื้นที่สอบถามความต้องการหลักสูตรในการอบรมจากชุมชน แล้วทำโครงการส่งให้กับธนาคารออมสิน วิทยาลัยเทคนิคแพร่ ร่วมกับธนาคารออมสิน จัดเวทีให้นักเรียนนักศึกษาได้นำเสนอโครงการต่อคณะกรรมการเพื่อพิจารณาและให้คำแนะนำในการพัฒนาร่วมกัน โดยทางธนาคารออมสินสนับสนุนงบประมาณให้กับวิทยาลัย เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานจัดการฝึกอบรม และเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด และ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา ได้มีพิธีเปิดโครงการ ณ ชุมชนตำบลบ้านพระหลวง และศูนย์การเรียนรู้ผ้ามะฮ่อมบ้านป้าเงียม โดยมีเรือตรีสุชาญผู้สุวรรณ ผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาคเก้า ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดงาน โดยมีนายอัศวินข่มอาวุธ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแพร่ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานจากธนาคารออมสิน และวิทยาลัยเทคนิคแพร่ พร้อมด้วยประชาชนที่เข้าร่วมอบรมและร่วมงาน โดยการฝึกอบรมครั้งนี้ประกอบไปด้วย สาม หลักสูตร ดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรเฟอร์นิเจอร์งานไม้ สอง หลักสูตรซ่อมแซมเครื่องมืออุปกรณ์สำหรับงานไม้ และ สาม หลักสูตรช่างแกะแบบแม่พิมพ์ลายผ้ามะฮ่อมด้วยเทคโนโลยี ซี เอ็น ซี หลักสูตรละ สามสิบ ชั่วโมง โดยจัดอบรมในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ผลจากการดำเนินงานมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน ผลสัมฤทธิ์เชิงคุณภาพจากโครงการดังนี้ หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจช่วยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้จากการที่สมาชิกในชุมชนสามารถซ่อมแซมเครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับงานช่างไม้ได้ด้วยตนเอง สอง ด้านสังคมและชุมชน โดยการมีส่วนร่วมจากวิทยาลัยเทคนิคแพร่นำความรู้ด้านเทคโนโลยีช่วยสนับสนุนให้ชุมชนสามารถผลิตแม่พิมพ์ลายผ้ามะฮ่อมได้ด้วยตนเองแทนการสั่งซื้อจากต่างจังหวัด และสามารถออกแบบลายผ้าได้ตามความต้องการของลูกค้า สาม ด้านความยั่งยืน ชุมชนสามารถดำเนินการในกิจกรรมต่างๆ โดยมีสถาบันการศึกษาเป็นผู้ให้องค์ความรู้ด้านวิชาการและวิชาชีพ และมีสถาบันทางการเงิน โดยธนาคารออมสินเป็นผู้ให้ความรู้และสนับสนุนทางด้านการเงิน จากความสำเร็จของโครงการ ส่งผลให้มีทีมของนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับรางวัลการนำเสนอผลสัมฤทธิ์และบุคคลต้นแบบของผู้เข้ารับการฝึกอบรม ดังนี้ รางวัลดีเด่น ได้แก่ ทีม Electrical Work จากแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง รางวัลบุคคลต้นแบบผู้เข้ารับการอบรม ได้แก่ นายจำนงทุ่งล้อม จากชุมชนบ้านพระหลวง หลักสูตรซ่อมเครื่องใช้และอุปกรณ์ไฟฟ้างานไม้ นายวิทวัฒน์นวลอิน จากชุมชนบ้านทุ่งหง หลักสูตรช่างแกะแบบพิมพ์ลายผ้ามะฮ่อมด้วยเทคโนโลยี ซี เอ็น ซี ซึ่งโครงการดังกล่าวมีผู้ร่วมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน ครู นักศึกษา จำนวน แปดสิบสี่ คน ประชาชนใน สาม ชุมชน จำนวน หกสิบแปด คน ผ่านการอบรมและได้เกียรติบัตรจำนวน หกสิบแปด คน และคาดว่าจะนำไปประกอบอาชีพจำนวน หกสิบสาม คน ทำให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ สามารถนำทักษะไปช่วยเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายให้กับครัวเรือนได้ และกว่าร้อยละหกสิบของผู้เข้ารับการอบรม สามารถเข้าถึงการบริการทางการเงินของธนาคารออมสินได้ วิทยาลัยเทคนิคแพร่ ธนาคารออมสินเขตแพร่ ธนาคารออมสินภาคเก้า มีความมุ่งมั่นในการให้บริการวิชาการและวิชาชีพแก่ประชาชนทั่วไป พร้อมกับการส่งเสริมแหล่งเงินทุนให้กับพี่น้องประชาชนในการประกอบอาชีพหรือต่อยอดธุรกิจ เพื่อการสร้างงาน สร้างรายได้ ลดรายจ่าย ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ส่งผลต่อการพัฒนาจังหวัดและประเทศชาติต่อไป